สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยค่ะ มื้อนี้มาลีจันทร์สิพาไปเฮ็ดขนมจีนค่ะ ขนมเส้นหรือข้าวปุ้นนี่ค่ะ มีหลายชื่อเอิ้นหลาย เฮ็ดน้ำยาลาวค่ะ น้ำยาลาวตีนไก่ค่ะ สูตรพิเศษค่ะ พี่น้องบ่คือไผเลยค่ะ สูตรของมาลีจันทร์ผสม ลาวอีสานผสมภาคใต้ค่ะ นี่ตีนไก่เด้อพี่น้อง วันนี้กินทำขนมจีนตีนไก่ ได้ตีนไก่มาแล้วก็มา ตัดเล็บมันออกค่ะเอาซื้อรุ่นบ่ได้ตัดเล็บ แล้วก็เดี๋ยวเราไปซาวเกลือไปล้างแล้วก็ไปต้ม ให้มันเปื่อยละลายในปาก อันนี้กุ๊กคนใหม่พี่น้อง <laughs> เอาได้กุ๊กฝีมือมาทำขนมจีนน้ำยา ตีนไก่เฮา กุ๊กกับฟ้าเฝ้าพี่น้อง <laughs> อันนี้น้ำต้มตีนไก่เลยค่ะ เอาใส่ตะไคร้ใบมะกรูดลงไป ให้มันหอมค่ะ ให้น้ำเดือดแล้วเอาไก่ตีนไก่มาใส่ต้มให้เปื่อยค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมง หรือชั่วโมงหนึ่งพุ่นละค่ะ แล้วแต่มักค่ะ เสร็จแล้วเอาเกลือใส่ค่ะซาว ล้างมันค่อยสิบ่คาวค่ะซาวเกลือล้างซาวซาวซาวแล้วค่อยไปล้างน้ำออกค่ะ คั่นน้ำนี่มันออก น้ำคาวมันออกค่ะ เปิดน้ำล้างค่ะพี่น้อง เปิดน้ำล้าง จากสองน้ำค่ะ ใส่น้ำเกลือไปจากน้อยก็ได้ค่ะสัก5 นาทีค่ะเดือดแล้วค่ะเอาตีนไก่ใส่ลงไป หอมเลยค่ะ หอม หอมตะไคร้หอมใบมะกรูด ไม่ต้องค้นนะคะมันสีขาว ใส่ลงไป เดือดก็ ต้มไปจากราคาครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงนึงแล้วแต่เขามัก เปื่อยหลายเปื่อยหน่อย อันนี้เอาเปื่อยกลางๆค่ะ เปื่อยหลายกับบ่แซ่บ เอาเปื่อยแบบละลายในปาก อันนี้ปลาเฮาเด้อค่ะ <laughs> ปลานิ้นค่ะใส่ปลานิ้น ในการเฮ็ดน้ำยา เดี๋ยวเราได้มาแล้วเราก็เอาเกลือทาไอ้เกลือคั่นเกลือค่ะ เอาทาสิบ่ขาวค่ะ ล้างเมือกมันออกค่ะลูบๆแล้วก็ล้างน้ำ ลูบ จักหน่อยแล้วก็ล้างน้ำ เปิดน้ำล้างออก เมือกมันออกอหย่างแล้วมันก็สิบ่คาวค่ะ ใส่เกลือ หม้อต้มเฮาค่ะ ใส่หมดเลย ใส่พริกแห้งค่ะ ใส่พริกแห้ง มักเผ็ดก็ใส่หลายมักบ่เผ็ดก็ใส่หน่อย แล้วก็ <coughs> ได้กินพริกแห้งใส่ขิงกระชาย ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็เอาไป ค้างน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่ปลา หอมหัวแดงน้ำค่ะพี่ ใบมะกรูดต้องฉีกออกค่ะมันก็สิหอมพี่น้อง ตะไคร้ก็ หั่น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 ใส่ แล้วก็ไป ใส่น้ำปลาร้าจักหน่อยค่ะอันนี้เราใส่เบื้องต้นก่อนให้มันเข้ากับเนื้อปลาจะได้นัว แล้วต้มแล้วยามนั้นเราปรุงเครื่องเราก็ใส่มาอีกน้ำเดือดแล้วพี่น้องเราสิเอาปลาใส่ลงไป น้ำต้องให้น้ำเดือดด้วยค่ะ มันก็สิบ่ขาวค่ะต้มปลาไป นี่ค่ะหอมแล้วหอมปลาแดกน้ำปลาเขาต้มเปื่อยแล้วเขาก็ตักออกค่ะเดี๋ยวเขาสิแกะ มาตำ อันนี้เครื่อง ต่างๆนานาเขาก็เอาออกรวมกันค่ะ อันนี้น้ำต้มปลาเขาก็เอาไว้ ใส่ไปเป็นน้ำยาตำแล้วเขาใส่น้ำนี้ต่อค่ะ แกะปลากันค่ะพี่น้องแกะเนื้อปลาออก เอาไปตำส่วนหนึ่งเอาไปปั้นค่ะ ปั้นส่วนหนึ่งตำส่วนหนึ่ง เพราะว่า มันปั้นอย่างเดียวมันไม่แซ่บ มันต้องตำ มันเข้ากันค่ะสูตรมาลีจันทร์ สูตรคนอื่น <laughs> มาคือกันเด้อ สูตรมาลีจันทร์เป็นแบบนี้ จะส่วนหนึ่งจะไปปั้นส่วนหนึ่งจะไปตำ อันนี้มาแกะเนื้อปลากันก่อนค่ะพี่น้อง ตอนแรกเขาจะปั้นก่อนเด้อพี่น้อง ปั้นเครื่องใส่เครื่องปั้นก่อนเดี๋ยวเขาค่อยมาตำปลาใส่ขมิ้นค่ะอันนี้คือขมิ้น ตักเครื่อง ปั้น ปั้นนั่นนี่แล้วก็ค่อย ปั้นปลาผสมค่ะปั้นทีละครึ่งค่ะ ไปปั้นอีกรอบสอง ปั้นพริกปั้นหอมปั้นอย่างเอาไฟว่าติด <laughs> เดี๋ยว เราก็ที่ตักปลาใส่ ปั้นใส่กันค่ะ น้ำมันอืด เติมน้ำอีก ได้แล้ว ประมาณนี้ไม่ต้องแหลกมากค่ะ ก็เทใส่ ตัวนี้ค่ะ ปั่นรอบสองเหมือนกันค่ะ ก่อนอื่นตำพริกไทยก่อนเด้อค่ะพี่น้อง นี่สูตร ผสมไก่อะค่ะต้องใส่พริกไทยดำ ตำพริกไทยให้แหลกแล้วก็สิมาตำขมิ้น ปาดขมิ้นค่ะพี่น้อง ตำขมิ้นใส่พริกไทย แล้วก็ใส่กะปิใส่ปลาสูตรเด็ดของมาลีจันทร์ นะคะตำขมิ้นให้ละเอียดก่อน คันเอาไปปั้นมันบ่ละเอียดค่ะ มันบ่ ไปใส่กะปิค่ะพี่น้อง กะปิจากใต้เลยของแท้ค่ะสั่งตรงจากภาคใต้ ตำกะปิใส่ นี่แหละค่ะสูตรเด็ด <laughs> สูตรเด็ดขมิ้นกะปิ พริกไทยดำ ตำผสมกัน ก็แล้วแต่มักละค่ะกะปิใส่หน่อยใส่หลาย ตำกันค่ะ นี่แหละค่ะสูตรเด็ดของเราหอม มันที่หอมขมิ้นหอมพริกไทยหอมกะปิเลยค่ะ สูตรนี้บ่คือไผค่ะ ในจกโลกฟ้านี่ มาลีจันทร์เฮ็ดผู้เดียว <laughs> เสร็จแล้วใส่เนื้อปลาลงไปตำรวมกันค่ะ เขาเหลือไว้เขาปั้นแล้วเขาเหลือส่วนตำไว้ต่างหาก
ตำเนื้อปลาเข้ากันด้วยค่ะนี่แหละค่ะ สูตรของเราอยู่หม้องนี้ค่ะของมาแซ่บอยู่หม้องนี้เอง เฮ็ดให้ไผกินติดใจเบิดทุกคนค่ะ
เสร็จแล้วเอาใส่หม้อ หลายค่ะพี่น้องแล้วก็ไปตั้งไฟ เนี่ยค่ะแล้วก็เขาเพิ่มน้ำเข้าไป ให้มันจะเกือบเกินเครื่องแล้วค่ะพี่น้องโอ้น้ำพีเขาก็หลาย คนคนคน คนให้มันแตกค่ะเดี๋ยวเติมน้ำค่ะ ใส่เกลือลงไปพี่น้อง เกลือนี่ไม่ใช่ในกลมกล่อมค่ะขาดไม่ได้ เดี๋ยวจะไปตั้งไฟค่ะใส่น้ำประมาณนี้แล้วค่ะหม้อหนึ่งปลาตัวหนึ่งค่ะ นี่ก็จะได้หอมขมิ้น น้ำเริ่มเดือดแล้วพี่น้อง เอาใส่ตีนไก่ ที่เขาต้มไว้เลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ตีนไก่เขาต้มเปื่อย พอดีค่ะ ใส่ลงไป ต้มใส่กันค่ะบัดนี้ แล้วก็สิใส่ปลาร้าพี่น้อง ปิดฝาค่ะ เดือดแล้วค่ะพี่น้อง ดูหอม ต่อไปใส่ปลาร้าค่ะพี่น้องใส่ปลาร้าใส่ผงชูรสถือกล้องพี่น้องจืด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  ลวกปลาร้า นี่เลยค่ะ ที่ลวกปลาร้าแบบโบราณเรา นัว นี่แหละค่ะสูตรอีสานใต้ค่ะอีสาน บวกใต้ค่ะภาคใต้ นี่แล้วค่ะพี่น้องมีคนมาทายให้แล้ว ลวกปลาร้าค่ะ ลวกปลาร้าแบบโบราณเรา สูตรเด็ดสูตรมาลีจันทร์ พาแซ่บ นี่ค่ะเสร็จแล้วลวกปลาร้าเรา ใส่ผงชูรสค่ะพี่น้อง ปริมาณนั้นเท่าไหร่ก็ใส่หลาย ผงชูรส มากหน่อยก็ใส่หน่อยมากหลายแซ่บหลายใส่หลายแซ่บหลาย เดี๋ยวนะซิมก่อนค่ะพี่น้อง ซิมนะคะ ห่อน ว้าว สุดยอด แซ่บ แซ่บอีหลีค่ะ หอมขมิ้นค่ะพี่น้องหอมขมิ้นหอมพริกไทยหอมกะปิ หอมปลาร้าโอ้สูตรอีสานบวกใต้ค่ะสูตรของมาลีจันทร์เองค่ะไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครค่ะ เยี่ยมค่ะเยี่ยม
อยากแปลกต้องแตกต่าง
ปาดหอมใส่ค่ะรากผักชี สุดท้ายแล้วค่ะนี่ โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ กินเลยค่ะพี่น้อง ขนมจีนขนมเส้นเฮา ตีนไก่ แซ่บๆเลยค่ะ ซูมมาเลยค่ะ โอ้สุดยอดขนมจีนตีนไก่ค่ะ กินเลยค่ะพี่น้อง <laughs> สุดยอด แซ่บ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  ผักใส่คือพี่น้อง อีสานบ้านเรา ต้องใส่ผักแบบนี้ มันก็สิแซ่บ ผักเข้าไป สมกันเลย สุดยอดเลย แซ่บ สูตรมาลีจันทร์ ไม่เหมือนใคร สูตรอีสานผสมใต้ แหนตีนไก่พี่น้อง ละลายในปาก สุดยอด เยี่ยมเยี่ยม ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยค่ะ ที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
กูสิไปอันตักน้ำมาไว้ล้างมือ ติดมือเนี่ย
แซ่บนัวค่ะพี่น้องคุณนะคุณยายกิน นี่แหละค่ะกินแบบโบราณเฮา แซ่บอ่ำ
อย่ามาหาท่ายไปท่ายเอาบ่ทำแรกก่อน ทำแรกกิน